สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ช่อง Srrha มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ หากเราจะพูดถึงดอกกุหลาบในฐานะดอกไม้แห่งความรักนะคะ เชื่อว่าคนไทยเราหลายคน ไม่เพียงแต่รับรู้ว่ามันเป็นดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความรักเท่านั้นนะคะ แต่คงจะมีผู้ชมผู้ฟังอีกหลายท่านที่น่าจะนึกไปถึงพระราชนิพนธ์เรื่องมัทนะพาธาของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเรื่องนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชนิพนธ์ในระหว่างที่พระองค์ทรงพระประชวรค่ะคุณผู้ฟัง พระองค์จึงทรงใช้เวลาขณะพักผ่อนได้ทรงพระราชนิพนธ์ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2466 จนถึงวันพฤหัสบดีที่ 18 ตุลาคม พ.ศ. 2466 รวมเป็นเวลา 43 วันค่ะ เรื่องมัทนะพาธานี้นะคะ เป็นบทละครพูดคำฉันท์ 5 องค์ โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นเองทั้งหมดด้วยพระองค์เองไม่ได้อิงเนื้อหามาจากที่อื่นเลยค่ะคุณผู้ฟัง เนื้อเรื่องเป็นตำนานเกี่ยวกับดอกกุหลาบแล้วก็ความเจ็บปวดจากความรักนะคะ แล้วเรื่องนี้ก็เป็นวรรณคดีที่รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสรในด้านเป็นยอดบทละครพูดคำฉัน และยังได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในหนังสือดี100เล่มที่คนไทยควรอ่านด้วยค่ะคุณผู้ฟัง เรื่องนี้จะเล่าเกี่ยวกับนางมัทนาซึ่งเป็นต้นกำเนิดของดอกกุหลาบนะคะคุณผู้ฟัง โดยกล่าวถึงสุเทพเทพบุตร ซึ่งในอดีตชาตินั้นคือกษัตริย์แคว้นปัญจาลและนางมัทนาในอดีตชาติก็เป็นราชธิดาในกษัตริย์แคว้นสุราษฎร์ ซึ่งทั้งคู่ได้มาเกิดใหม่บนสวรรค์ สุเทพเทพบุตรใฝ่ปองรักนางฟ้ามัทนา แต่ก็ไม่อาจจะสมรักด้วยกรรมที่เคยทำมาแต่อดีต ทำให้ไร้ซึ่งความสุขอย่างยิ่ง สุเทพเทพบุตรจึงได้ให้วิทยาธรนามว่ามายาวิน ใช้เวทคาถาไปสะกดเอานางมัทนาเข้ามาหา แต่ก่อนที่มายาวินจะใช้เวทมนต์เรียกนางมัทนา ก็ได้ทูลกับสุเทพเทพบุตรว่า การที่พระองค์ไม่อาจจะสมรักกับมัทนาได้ เป็นเพราะเมื่อชาติปางก่อน เมื่อครั้งที่พระองค์เป็นกษัตริย์แคว้นปัญจาลนั้น พระองค์ได้ไปสู่ขอนางมัทนาจากกษัตริย์แคว้นสุราษฎร์ผู้เป็นพระราชบิดา แต่ท้าวสุราษฎร์ไม่ให้ จึงเกิดการรบรากันขึ้น ในที่สุด ท่านซึ่งเป็นท้าวสุเทพแห่งแคว้นปัญจาลก็ชนะ จับท้าวสุราษฎร์มาเป็นเฉลย และจะประหารชีวิตเสีย แต่นางมัทนาเข้ามาขอชีวิตพระราชบิดาไว้ แล้วยอมเป็นบาทบริจาริกาของท่าน หลังจากนั้นนางก็ใช้พระขรรค์ปรงพระชนตนเอง และเมื่อสิ้นพระชนแล้ว นางมัทนาก็ไปเกิดเป็นเทพธิดาบนสวรรค์ ส่วนท่านซึ่งเป็นท้าวสุเทพก็ได้ทำพลีกรรมบำเพ็ญ จนได้มาเกิดบนสวรรค์เช่นเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ฟัง สุเทพเทพบุตรก็ยังยืนยันจะให้มายาวินลองวิชาดูก่อน มายาวินจึงเรียกเอามัทนามาด้วยวิชาอาคม เมื่อมัทนามาแล้วด้วยมนต์ที่ผูกไว้ทำให้ไม่ว่าสุเทพเทพบุตรจะถามอย่างไร มัทนาก็ตอบตามเป็นถ้อยคำย้อนไปอย่างนั้นเหมือนไม่มีสติ สุเทพเทพบุตรขัดใจยิ่งนัก ก็ให้มายาวินคลายมนต์ ครั้นเมื่อคลายมนต์แล้วมัทนาก็ตกใจที่ตนล่วงเข้ามาอยู่ในวิมานของสุเทพเทพบุตรโดยไม่รู้ตัว สุเทพเทพบุตรพยายามจะฝากรักนางมัทนา แต่มัทนาไม่ได้รักตอบจะอย่างไรอย่างไรก็ไม่ยอมรับรัก จนสุเทพเทพบุตรกริ้วจัด จึงสาปส่งให้นางลงไปเกิดเป็นดอกกุปชกะ คือดอกกุหลาบในแดนมนุษย์ และนางจะกลับคืนเป็นคนได้ก็ต่อเมื่อวันเพ็ญเพียง1วัน1คืนเท่านั้น หลังจากนั้นนางก็จะกลับคืนเป็นกุหลาบดังเดิม แต่หากว่านางได้รักบุรุษใดแล้ว เมื่อนั้นจึงจะคงรูปมนุษย์อยู่ได้ และหากเมื่อใดที่นางมีทุกข์เพราะรัก ก็จงขอประทานโทษมายังพระองค์ พระองค์จะยกโทษให้ค่ะ หลังจากนั้นมัทนาได้ไปเกิดเป็นดอกกุหลาบอยู่ในป่าหิมวันนะคะคุณผู้ฟัง ในป่านั้นมีพระฤาษีนามกาลทัสสิน พร้อมด้วยศิษย์อยู่ด้วยกันในป่าหลายคน พระกาลทัสสินได้เห็นกุหลาบมัทนาก็ชอบใจ สั่งให้ศิษย์ขุดเอากุหลาบมัทนาไปปลูกไว้ใกล้อาสม เมื่อถึงคืนวันเพ็ญ มัทนาก็กลายร่างเป็นมนุษย์ แล้วมาคอยเฝ้าปรนนิบัติรับใช้พระกาลทัสสินและศิษย์ทั้งหลาย คอยปรนนิบัติเรื่อยมา พระกาลทัสสินก็รักมัทนาเหมือนลูกตัวเอง ต่อมาวันหนึ่ง ท้าวชัยเสนผู้ครองนครหัสดิน ได้เสด็จประพาสป่า ผ่านมายังอาสมของพระกาลทัสสิน ประจวบกับเป็นคืนวันเพ็ญพอดี ก็ได้พบกับนางมัทนา ทั้งสองต่างรักกัน พระกาลทัสสินก็จัดพิธีอภิเษกให้ และนางมัทนาก็ได้เดินทางไปกับท้าวชัยเสนเข้าไปยังกรุงหัสดิน โดยไม่ได้กลับเป็นดอกกุหลาบอีก ท้าวชัยเสนหลงรักนางมัทนามากจนกระทั่งลืมมเหสีของตนก็คือนางจันที พระมเหสีจันทีหึงหวงนางมัทนา ทั้งอิจฉาริษยาเป็นอันมาก ก็ทำอุบายใส่ร้ายนางมัทนาว่าเป็นชู้กับทหารเอกท้าวชัยเสนนามว่าสุพาง และยุยงท้าวมคธพระราชบิดาของพระองค์ให้มาตีเมืองหัสดิน ท้าวชัยเสนออกไปรบ ครั้นเมื่อกลับมาได้ข่าวว่ามัทนาลอบเป็นชู้กับสุพางก็กริ้วจัด สั่งประหารมัทนาเสียทันที แต่เพชฌฆาตก็ได้ปล่อยนางหนีไปเพราะความสงสาร ส่วนสุพางนั้นด้วยความจงรักภักดีต่อท้าวชัยเสนก็ออกสนามรบกับท้าวชัยเสนเป็นครั้งสุดท้าย ในฐานะไพร่ทหารเลวและตายในที่รบ มัทนาหนีกลับมายังป่าหิมวัน และได้ทำพลีกรรมบูชาสุเทพเทพบุตร จนสุเทพเทพบุตรเสด็จมาและเอ่ยปากจะช่วยให้คืนสวรรค์ สุเทพเทพบุตรได้ขอความรักจากนางอีก แต่มัทนามิสามารถจะรักใครได้อีกแล้ว และปฏิเสธไป สุเทพเทพบุตรกริ้วนักจึงสาปนางให้เป็นกุหลาบไปตลอดชีวิต ฝ่ายท้าวชัยเสนต่อมาเมื่อรบชนะท้าวมคธและได้รู้ความจริงทั้งหมด ก็กลิ้วพระมเหสีจันทีอย่างมาก และได้ลงอาญาก่อนจะออกไปตามหามัทนาในป่า แต่สิ่งที่ได้พบก็คือกุหลาบกอใหม่ ซึ่งขึ้นอยู่ยังกองกูลบูชาสุเทพเทพบุตรเท่านั้น ท้าวชัยเสนทำอะไรไม่ได้อีกต่อไป แต่ด้วยความรักสุดจะรัก จึงนำกุหลาบมัทนากลับไปปลูกใหม่ยังสวนขวัญกรุงหัสดินค่ะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังจะเห็นว่าพระราชนิพนธ์เรื่องนี้ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะคะ นอกจากจะให้ความเพลิดเพลินในด้านต่างๆกับเราแล้ว ยังนำมาซึ่งความจับใจในอุปนิสัยเด็ดเดี่ยว มีหัวใจมั่นคงต่อความรักแท้ ควบคู่ไปกับการไม่ยอมฝืนใจอยู่ร่วมกับคนที่ตนไม่รักของนางมัทนา ซึ่งปรากฏอยู่อย่างเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ว่านางจะเกิดในชาติไหน จะเกิดเป็นนางธิดากษัตริย์ เกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ หรือชาติที่เกิดเป็นนางมนุษย์ผู้มีรักเดียวใจเดียวต่อท้าวชัยเสนก็ตาม ภาพลักษณ์ของนางในฐานะกำเนิดของดอกกุหลาบ ซึ่งเป็นดอกไม้แห่งความรักจึงชัดเจนและสมจริงในหัวใจและความทรงจำของผู้ที่ได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้ อีกทั้งถ้าดูดีๆนะคะคุณผู้ฟังจะทำให้เราเห็นถึงความทุกข์ที่เกิดจากความรักของหนุ่มสาว และความทุกข์จากความรักของบุปการี ซึ่งความทุกข์ที่เกิดจากความรักเหล่านี้นะคะ ถ้าไม่รู้จักปล่อยวาง หรือมีความคาดหวังมากเกินไป ก็จะทำให้เรามีความทุกข์ไม่รู้จบค่ะคุณผู้ฟัง ขอบคุณข้อมูลดีๆจากวิกิพีเดีย ขอบคุณบทความโดยคุณสายป่านปุริวัญชนะ จากจุฬาลงกรณราชบรรณาลัย และขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ